เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่นอนดึกตื่นสาวนอนสาวตื่นดึกสุขสุขคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็มาอยู่ในช่อง LuckyRoom และเราก็มาอยู่กับค่าย Betflix285 ละ มาอยู่กับเกมโชคลาภแห่งคเนศนะครับผมเนาะ เปิดมาหมุนรอบที่2ได้ scatter มา2ตัวตัวได้วายตัวที่3แถวที่3โอ้ scatter ตัวที่3ลงหัว เอาแล้วความโชคดีมาเยือนตัวที่4ไม่เป็นไรเอาแค่3นี่แหละ เท่าที่มีให้มันรู้กันไปเก็บไว้ครบ3ตัวจะเพิ่มตัวคูณนะครับเขาพูดอย่างนี้แหละ เขาให้มันเริ่มต้นที่คูณ2แล้วก็จัดไปเลยนะครับผมเฮ้ยดอกแรกมาไม่ทำให้ผิดหวัง ดอกแรกแหกหมานมาแล้วจ้า ฮัลโหล รางวัลก้อนโตซะด้วย1174โอ้ very good นะครับผมดอกนี้ สวยเฮ้ยตัวนี้ได้แล้วตัวคูณมาอีก2เป็น4เฮ้ย ไม่เอานะจอร์ด แบบนี้สิเหรอมันจะดีนะ รางวัลก้อนโตรอบที่2ก็ยังเข้ามา รอบที่3ตัวคูณ4โอ้ยไปไม่ถึงรางวัลก้อนโตหรอกนะเนี่ยเอ้ยแต่ก็ว่าได้เยอะอยู่นะ388ดูนะเอ้ยทีที่4เอาอย่าบอกใครนะทีที่4เราอะมาแล้วผมตัวคูณ มาดูผลลัพธ์เฮ้ยรางวัลเมกะซะด้วยโอ้ย แน่นอนจริงเชียว ไปกันต่อครับผมตัวคูณเปลี่ยนมาเป็นที่6แล้วนะ เฮ้ยโดนอีกเหรอ ไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวเราพลาดไปกี่ครั้งวะ2ทีหรือทีเดียวเนี่ย โดนไม่พักเลยอ่ะ เขาเรียกว่าดันยาวดันยาวโอ้ตัวคูณ สวยๆครับผมตัวคูณอีกดอกนี้ก็คือ583เรามา อันนี้เท่าไหร่วะทำไมมันเข้าก้อนตรงก้อนโตเยอะแท้ ตัวนี้คูณ8ฮัลโหล คูณ8แล้วเหลือการหมุนอีก1ทีเฮ้ยสวยดอกนี้ผมมาจุกโอ้โห850ยังไม่รวมตัวคูณ 10บ้าแล้ว เหตุการณ์ที่ไม่คาดถึงมาแล้วครับผม impossible เป็นไปไม่ได้รางวัล super mega ว้าวคูณ10ทำเรื่องเอาแล้ว บ้าแล้วอุ้ย นี่เหรอคือผลงานการหมุน2ครั้งอ่ะ โพดโพบักโมบักแตงเกินไปแล้วมันจะเกินเบอร์สุดยอดไปเลยครับลูกพี่ แน่นอนจริงมาโชคลาภแห่งคเนศเนาะ จำไม่ขึ้นใจนะครับผม จะได้ไม่ผิดหวังนะ โอเคเราก็ขอเบรกความสนุกความมันไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก่อนที่จากกันไปก็ต้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยสำหรับ Betflix285 นั่นแหละครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ